สวัสดีค่ะมิ้นดาวกระจาย มาพร้อมข่าวดังมากมาย เริ่มกันเลยที่บรรยากาศงานหมั้นของตั๊ก บงกชกับเจ้าสัวบุญชัยค่ะ
เมื่อเช้าวันนี้ตามฤกษ์เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบเก้านาที สาวตั๊ก บงกชก็ได้เข้าพิธีหมั้นกับเจ้าสัวบุญชัยเบญจรงคกุล โดยเจ้าสัวได้บรรจงสวมแหวนหมั้นเพชรหนักสามกะรัตที่นิ้วนางข้างซ้ายของตั๊ก มีญาติของทั้งสองฝ่ายอาทิคุณแม่ของตั๊ก แอดคาราบาว และหนุ่มตูนบอดี้สแลม มาร่วมเป็นสักขีพยาน บรรยากาศเป็นไปอย่างเรียบง่าย หลังเสร็จพิธีทั้งคู่ก็ออกมาเปิดใจกับกองทัพสื่อมวลชนอย่างหวานชื่น
แหวนสวยมากค่ะ รู้สึกว่ามันใหญ่มาก ก็วันนี้ดีใจมากนะคะ ที่ทุกคนได้มางานหมั้นของตั๊กนะคะ
วันนี้เป็นวันที่ได้พบกับญาติผู้ใหญ่ ของทางฝั่งน้องตั๊กทุกคนนะครับ ความแต่งงานก็ขึ้นอยู่กับความพร้อมของเราทั้งสองคนเมื่อเราคิดว่าใช่ก็ เราก็แต่งครับ
ส่วนคุณแม่เล็กของตั๊กได้เปิดใจว่าวันนี้เป็นวันที่มีความสุขมากที่สุด เพราะได้ว่าที่ลูกเขยเจ้าสัวบุญชัยมาคอยดูแลลูกสาว
ความคิดของแม่คิดว่า มันมันมันไม่ได้คิดถึงมีวันนี้ไง แต่พอมามีวันนี้มันก็รู้สึกปลื้มใจมาก ตัวเขาก็เสนอให้แม่อยู่แล้วว่าเออเขาจะดูแลน้องให้อะไรอย่างเงี้ยแม่ก็ไม่ได้ต้องไปฝากฝังอะไรมาก
หลังยืดเยื้ออยู่นานเกือบ สาม ปี ในที่สุดมหากาพย์ลูกใครหว่าระหว่างฟิล์มกับแอนนี่บรูคก็ถึงบทสรุป เมื่อทั้งแอนนี่และหนุ่มฟิล์มได้เดินทางมาที่สำนักงานเขตห้วยขวาง เพื่อถอดถอนชื่อของหนุ่มฟิล์มออกจากการเป็นพ่อของน้องทีคายุ
ก็โอเคค่ะ
ทำไม ภูเขาจะอก
สบายใจค่ะ
ครับผม
ไปละ
ครับโอเคเรื่องเกี่ยวกับคุณพ่ออะไรให้น้องฟังไหมครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ในความรู้สึกก็คง ไม่ได้รู้สึกดีใจแล้วก็ ไม่ได้เสียใจ แต่พอเมื่อเช้าได้เจอกันก็ก็ก็แค่เห็นใจ นะครับ เพราะว่า มันไม่มีเวลาคุยกันเพราะว่ามันเร็วมาก
หลังจากนี้จะสิ้นสุดไม่คุยกันอีกแล้ว
โอ้ผมว่าต่างคนก็ต่างทำงานนะครับ
ส่วนที่ฟิล์มเคยบอกเอาไว้ว่า ถ้าแอนนี่ยอมถอดถอนชื่อตนออกจากการเป็นพ่อน้องทีคายุ จะยอมถอนฟ้องแอนนี่ทุกกรณี เจ้าตัวได้มอบให้กับทางทนายความเป็นคนจัดการ สาวใหม่ดาวิกาถึงกับรู้สึกโล่งใจและยิ้มออก เมื่อทราบข่าวว่าตอนนี้หนุ่มโดมและสาวกัจจังกลับมาคืนดีคุยกันอีกครั้งทำให้หลุดพ้นข้อหามือที่ สาม เพราะตั้งแต่มีชื่อเข้าไปเอี่ยวด้วย ก็ทำให้เจ้าตัวโดนกระแสโจมตีตลอด
ตอนแรกงงมากเลยค่ะ ตอนนี้ก็โล่งเลย <laughs> ตั้งแต่เกิดเรื่องนี้ค่ะก็โดนน่วมเหมือนกันค่ะ ทุกคนก็ว่าเราแบบว่า เออเขาก็เชื่อว่าเราเป็นไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็โดนหนักเหมือนกัน ก็เป็นอย่างที่ใหม่คิดจริง ๆ คือ ถ้าเราอะทำอะไรแล้ว ความจริงอะมันจะปรากฏเองอะค่ะ
ในที่สุดสาวอั้มพัชราภากับหนุ่มแอมพิธานก็ถูกแอบถ่ายรูปคู่กันจนได้ที่สนามบินในช่วงที่ทั้งสองคนเพิ่งจะลงจากเครื่องมาหลังกลับจากไปเที่ยวญี่ปุ่นด้วยกัน
มันเป็นอะไรที่เลี่ยงไม่ได้ค่ะ อย่างที่เขามาแอบถ่ายเงี้ยก็เลี่ยงไม่ได้ แล้วเป็นช่วงที่ลงเครื่องมาหน้าโทรมมาก
พอมีภาพออกมาแบบนี้ถือว่ามันชัดเจนมากขึ้นไหมคะพี่อั้มว่า
มันก็ชัดเจนมาตั้งนานแล้วนะคะจากการที่พวกพี่ๆนำเสนอข่าวอยู่แล้วนะ มันชัดเจนอยู่แล้วค่ะ
เพิ่งจะโดนไฮโซหนุ่มนิวชิ่งหายหนีจากชีวิตไปไม่ทันไร ล่าสุดก็มีข่าวว่าตอนนี้หัวใจสาวแพทณปภากลับมาปิ๊งปังเป็นสีชมพูอีกครั้ง โดยยังคงคอนเซปต์เป็นหนุ่มไฮโซเหมือนเดิม ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่าสองพระเอกต่างช่องอย่างวีรภาพและเวียร์ ศุกลวัฒน์มาขายขนมจีบ
เขาบอกว่ามีแฟนใหม่เออง่ายๆข่าวกับพระเอกวอแหวนต่างช่องนี่
ยังค่ะยังยังไม่มีค่ะ
เวียบ้างวีรภาพบ้างไม่รู้ใครยังไงเออ
ยังไงมันไง งงค่ะ กับกับพี่เวียเลยเนี่ยคือแพทย์ไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนพี่วีเนี่ยพี่วีเป็นคนที่เหมือนเป็นรุ่นพี่แพทมาตั้งนานอยู่แล้วนะคะแล้วก็รู้จักกันค่ะ
รู้จัก
พี่เป็นคนน่ารักนะคะ เป็นคนอารมณ์ดีแล้วแพทเป็นคนชอบผู้ชายอารมณ์ดีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า
โอ้ยแพทเดาทางไม่ออกเลยค่ะ
อย่าเปลี่ยนช่องไปไหน ช่วงหน้ามีบัตรคอนเสิร์ต ยี่สิบห้า ปีแบบเบิร์ดเบิร์ดโชว์มาแจก